เราก็สามารถที่จะพูดออกมาได้โดยที่มันไม่ผิด
อืม
หรือว่าความคิดเห็นต่างๆมันไม่มีผิดหรือถูก
ค่ะ
สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเปิดเผยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งในสังคมไทยบางทีอาจจะมีเรื่องของ ไม่กล้าพูดเท่าไหร่เพราะอาจจะรู้สึกว่ามันผิดหรือเปล่าอะไรอาจจะตั้งคำถามกับตัวเอง
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเห็นว่ามันมีความแตกต่างแล้วก็มันน่าจะมีช่องทางเปิดมากขึ้นให้คนพูดแล้วไม่ต้อง
อืม กังวล
กังวลใช่ว่ามันผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
แล้วหลังจากที่ทำกิจกรรมในมหาลัยเรียนจบจากมหาลัยแล้วพี่ตุลทำอะไรก่อนที่จะมาเป็นผู้ดูแล Change.org อะค่ะ
ครับหลายอย่างมากเลยก็ <laughs> อย่างที่บอกว่าตอนเรียนจบสิ่งที่อยากเป็นหรืออยากทำก็คือเป็น
อืมนักข่าวด้วย
ใช่เขาเริ่มจากการทำเป็น copywriter เขียนหนังสือ
ค่ะ
ตามเอเจนซี่ทำโฆษณาทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพื่อที่จะฝึกฝนประสบการณ์จน
อืม
สามารถที่จะพัฒนาฝีมือจนกระทั่งไปสอบสมัครได้เป็นนักข่าวที่บางกอกโพสต์นะครับ
อือหือ บางกอกโพสต์
ใช่ซึ่งก็เป็นจุดที่เรารู้สึกตื่นเต้นประทับใจมากในที่สุดก็ทำได้ทำสำเร็จอะไรเงี้ยก็เราก็
ค่ะ ค่ะ
รอตอนแรกๆที่เป็นนักข่าวเราก็ตื่นเต้นพอข่าว
อืม
ลงพิมพ์เราก็รอหนังสือพิมพ์ตอนเช้าๆตอนมาส่งที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อทุก
ก็
ฉบับใช่ไหม
อะไรอย่างนั้นนะครับตอนที่เป็นใหม่ๆนะครับก็จะตื่นเต้นก็เป็นจุดที่ทำให้เราได้เข้ามาสู่สิ่งที่เราอยากทำแล้วก็เริ่มได้ค้นหาค้นคว้าเรื่องของประเด็นทางสังคมมากขึ้นด้วยนะครับ
เออ
คนทุกคนก็รู้สึกคือตัวผมเองก็รู้สึกเหมือนเป็นคนธรรมดาคนเล็กๆตัวหนึ่งแต่พอเราได้เห็นเครื่องมือนี้เราได้เห็นพลังของ สื่อสังคมออนไลน์เราได้เห็นถึงพลังของคนที่มารวมตัวกัน ที่คิดประเด็นเห็นประเด็นเหมือนกันนะครับแล้วพอเขามารวมตัวกันเนี่ยเขาสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นคนตัวเล็กๆธรรมดาเมื่อ สร้างเรื่องรณรงค์และสามารถหาคนที่คิดเหมือนมันสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้นะครับสามารถทำให้เกิดได้จริงเราเห็นมาเป็นตัวอย่างมากมายกว่า20กว่าเรื่องที่สำเร็จมาในช่วง2ปีที่ผ่านมาบนเว็บ Change ครับ
ข่าวที่เราทำเป็นข่าวประเภทไหนคะมีแยกประเภทหรือเปล่าพี่ตุล
ครับตอนแรกๆก็เป็นนักข่าวใหม่ๆก็ทำข่าวอาชญากรรมก่อน ครับผมก็จะมีประเด็นต่างๆใน
แล้วคือเราต้องไปแบบว่าในที่เกิดเหตุป่ะ
ใช่ก็จะมีบางครั้งนะครับที่ไปกับตำรวจบ้างไป
เออ
ที่นู่นที่นี่ ซึ่งก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจนะครับก็ทำ
ค่ะ
อยู่สักพักหนึ่งแล้วเราก็ได้ย้ายสายมาทำข่าวสิ่งแวดล้อมที่เราชอบมากขึ้นเราถนัดมากขึ้นแล้วก็
อืม อืม
ในที่สุดมาทำข่าวการเมืองซึ่งเป็นข่าว
ค่ะ
เป็นมาทำข่าวการเมืองที่บางกอกโพสต์ซึ่งแล้วก็เสร็จแล้วก็ย้ายมาอยู่สำนักข่าวรอยเตอร์
อือหือ
มาทำข่าวการเมือง อีกต่อนะครับมันก็เป็น จุดต่างๆที่เราทำพอมาถึงจุดหนึ่งเราทำข่าวมาระดับหนึ่งนะครับเราก็รู้สึกว่า
อืม
เราอาจจะ เหมือนมีสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ระดับหนึ่งผู้ที่ถือนโยบายเขาก็สนใจสิ่งที่เราเขียนใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
มีผลตอบรับกับสิ่งที่เรานำเสนอแต่ว่าเรายังรู้สึกว่ามันไม่เราไม่รู้ว่าคนเขาคิดอะไรกันนะหมายถึงว่าผู้อ่านหรือว่าคนประชาชนทั่วไปสิ่งที่เราเขียนมันใช่หรือเปล่ากับสิ่งที่ประชาชนต้องการอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ก็เลยมีจุดเปลี่ยนคือย้าย เลิกออกจากการเป็นนักข่าวมาทำงานให้กับองค์กร
อือหือ
NGO ไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับเด็กบ้างองค์กรทาง สิ่งแวดล้อมใช่ครับแล้วก็ทำอยู่
สิ่งแวดล้อมอืม
หลายปีพัฒนาฝีมือจน
ค่ะ
กระทั่งไปทำอยู่ที่อังกฤษไปทำให้กับองค์กร NGO อยู่ที่นู่นแล้วก็
ค่ะ
อาศัยความที่ว่าเราชอบ
อืม
ออนไลน์ด้วยเราก็ตั้งแต่ตอนเราเรียนมหาลัยเราก็
ค่ะ
ตอนนั้นเริ่มมีบล็อกใช่ไหมครับเริ่มมีบล็อกเราก็เริ่มโครงการต่างๆกับองค์กรเหล่านี้เริ่มเอาบล็อกไปให้ชาวบ้านเขียนเพื่อที่จะเขียนสื่อสารให้กับคนธรรมดาได้ประชาชนทั่วไป
อืม ค่ะ รู้ว่า
ได้รู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงเสร็จเราก็เริ่มพอ Facebook เริ่มเข้ามาเราก็เริ่มหรือเริ่ม
ค่ะ
Twitter ก็เริ่มเข้ามาเราก็เริ่มที่จะนำทั้งหมดเนี่ยมาเป็นออกมาเป็นวางแผนเป็นโซเชียลมีเดียเป็น
อืม
แคมเปญเชิงออนไลน์บวกกับทางออฟไลน์นะครับแล้วก็
ค่ะ
เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆที่เราทำให้กับองค์กรเหล่านี้
อืม
ซึ่งก็นำเรามาสู่ใกล้เข้ามาสู่ Change มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราเคยทำงานมาหลายๆที่นะครับตลอด10กว่าปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นนักข่าวที่ บางกอกโพสต์หรือรอยเตอร์หรือว่าทำกับองค์กรต่างประเทศหลายๆองค์กรนะครับแต่ว่าที่ต้องการนำ change.org ขึ้นมาเพราะรู้สึกว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากแล้วก็เป็น สิ่งที่เราประทับใจที่สุดตั้งแต่ที่เราทำงานมานะครับแล้วก็เราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ผ่านเครื่องมือและคนเล็กๆมากมายทำให้เราเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงแล้วก็ตัวเราเองก็ประทับใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ